กี้ผมพูดว่าออกไปตั้งนานแล้วมันเฮดไม่ได้ยิน
เจถามหาพี่เบลเลยเนาะ
ติดอะไรเลยเปล่า
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ตัวอยู่แสงไม่ได้ตัวอยู่แสงไอ้ควายแกงแมงดา
พวกเราใช่ปะ
สวัสดีครับโอ้ย
ใกล้ได้ยัง
คุณดูไปทางไหนอ่ะ งงแตก อ๋อพี่ตั้มส่งมา ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
คุยเลยดูดิ
เลือกเลย
เฮ้ย โหลพี่ผมตกรถพี่
คลองสอนอไหมคลองสอนอไหมเออล้างน้ำเออล้างน้ำอ่ะไป
โหลพี่ผมตกรถ
ไหนวะไหนวะ
ตรง เลย
ตรงไหนอ่ะ
ตั้มพี่ตั้มอยู่ไหนวะเบอร์พี่ตั้มอยู่ไหน เชี่ย
ล้างน้ำล้างน้ำไป
สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามผมครับ เอาแล้ว พี่ตั้มเขาลงแล้วเหรอ พี่ตั้มลงแล้วเหรอ
ไอ้ที่ผมเกินนะ
นี่ไหนพี่
แต่เขายังอยู่นะตอนนี้เขายังเล่นอยู่เลยนะ เขาเล่นอยู่เลยอ่ะ
เก็บเลยเฮ้ยมาด่วนเลยล้างน้ำสอนอ
เร็วเร็วล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำเร็ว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 
เพื่อนเลย
ระวังเพื่อนไหลนะเว้ย มึงปล่อยศพอะ
โดนเป็นตัวชุบโดนปิด
ยกมือกูนึกว่าจะออก
ทีตกน้ำ
โอ้โหเรียบร้อย สไลด์ไม่มีวะ เฮ้ยกูเบอร์จังวะ ได้แหล่งกูนะ ดีเลยน้อง มา
น่าจะไหล
ผมเล่นดีแล้วผมเล่นดีแล้ว
เต็มหกชุด
จีบสาวแล้วเหรอ
รอเลยเดี๋ยวมันเข้ามา
จีบสาวแล้วเหรอ
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางมันวิ่งมา
เพื่อน
ผมนี่คุณ
กลาง เดียวพอแล้ว
กลุ่มนึงมาปิดตรงรถได้ปะมีกลุ่มแต่งกลุ่มปะแต่งกลุ่มได้ปะ
เขาออก
เฝ้ากลุ่ม
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไป
ของเท่านั้นแหละ ตอนผมเปิดดูหนังอ่ะโอ้โห
รถเราหายอะพี่
มันได้มีคนดูผมปะวะตอนนั้นอ่ะ กินข้าวด้วยนั่งดูรายการด้วย
ไม่เมื่อกี้ผมพูดว่าออกไปตั้งนานแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เจถามหาพี่เบลเลยเนาะ
ไม่ stream ได้3 วันเองครับ
รถไหลอ่ะ ไปก่อนแล้วโอ้ยเหี้ยที่ไป
ตามน้ำ
ตีไปพา
เราเห็นตีไม่หยุดแล้ว
ไม่ได้ยินใครพูดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เฮ้ย
ติดอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮะ
เหมือนติดอ่ะเหมือนพูดเหมือนติดเข้มเลย
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยมีเรื่องว่ะ
อะไรนะครับ
เอ้พี่ไปรับหน่อย
เชี่ยมีเรื่องว่ะ เชี่ยมีเรื่องจริงนะนี่
ไม่ก็เห็นพูดว่าออกแล้วก็แค่ตีผมต่อเฉยๆผมก็บอกเฉย
งั้นที่เป็นเอ็กก็เต็มโหดอ่ะ
มันไม่ได้ยินอ่ะถ้ามันได้ยิน
ก็แค่นั้นนะครับ
แล้วมาตึงทำไมเอาเปล่า
ได้เอ้ยโอ้โหย
เอาแล้วเป็นไรอ่ะเอาเปล่า
เป็นไร
ฮัลโหลมีเรื่องอะไรเอสเอสเรื่องอะไรเอสเอส ล้างน้ำล้างน้ำ
มาตึง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเลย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 
มาแรงจริงดีมาแรงจริง
ไม่มึงแหละ
เหี้ย
มึงนี่ตัวอยู่แสงเหี้ยอะไรสัตว์นี่ตัวอยู่แสงไอ้ควายเหี้ย
มาล้างน้ำหมดเองมาล้างน้ำหมดเอง
เฮ้ยโหดที่เดสว่ะไอ้เชี่ย
หนีควายอะไรอ่ะหนีควายอะไร
เหี้ยอะไรมึง
ควายโหโหดจัดเลยดี
เหี้ยแกงแมงดาไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเหี้ยแกงแมงดาไอ้สัตว์เหี้ยแมงดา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 
กล้าลงเลยว่ะไอ้เชี่ย เชี่ย
คุยขยายสัตว์คุยแก๊งอย่างตายเหี้ยตายแถวขยายสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีกระทิบเป็นเอสไอ้เหี้ยเอาเฮ้ย ไอ้เหี้ย
คุยขยายสัตว์
โอ้ย ขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณโอ้โหเชี่ยกูว่าเดือดละไอสัตว์กูว่าไม่ได้นอนละคืนนี้กูว่ากูไม่ได้นอนละ เชี่ย เชี่ย โอ้โหแม่งต่อเนื่องเลยนี่ว่า
โอ้ยเล่นทำอะไรตั้งแต่แรก
อุ้มไปสภาเลยอุ้มไปสภาอุ้มไปสภาไม่ต้องไปให้หมออุ้มไปสภา หมอจะมีเรื่อง
ไอ้สัตว์ใครอยู่สีแดงแล้วมึงทำตัวโง่นะเคยกูนะ
เฮ้ย เชี่ยเดินแรงจัด
เฮ้ยหวานเดี๋ยวมันสีสุดหน่อยดิ
รถสีมาไหนรถสีมาไหนดิ
มึงหวานแหววเหมือนสีสุดหน่อยดิ
หลงไม่พาก็ดิ
ขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ติม
ฮัลโหลใคร
เอาศพเนี้ย
มาศพไปก่อนดิ
ไม่เอาศพหน่อยรถสี่อ่ะรถสี่อ่ะ
แล้วไอ้เหี้ยไวลั่นอย่างนี้แหละ
เหี้ยผม
ชอบ
ว่าจะลงวิดีโอใหม่ไม่ได้ลงทีเลย
นี่แล้วอ่ะ
ใครได้ยินว่าอยู่ดีมาตึงใส่
เอาไอ้เชี่ยเราพวกกันไม่ใช่เหรอวะ เราคือเรามันรู้จักกันไม่ใช่เหรอ ไอ้เชี่ยตีกันวะ
มันถามว่าแล้วมีอะไร
เชี่ยเราก็เคยร่วมรบร่วม งานใช่เหรอ
มึงคุย แล้วทำไมมันถามว่า
ไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่บอกว่าอยู่ดีมันพูดว่า
อะไรวะตอนแรกกูนึกว่าพี่เตโหดผมไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย
ที่เบิกขวัญไหม แดงข้างหลัง
รออะไรอ่ะนึกว่าพูดกับเต็มโหดไอ้เหี้ยพูดกับเราเฉย
เอาให้หน่อยดิสีแดง
ไม่รู้รถที่ไหนวะ
เหี้ยแม่ง
ไปนะ
บ้าอ่ะ ชี้ของจริง ขอบคุณติดตามนะครับขอบคุณติดตามนะครับ
ฮัลโหลไหนมึงคุยกันว่าไอ้นี่ไงไอ้เหี้ย
มึงคุยกันว่าอะไรวะ
เอามาแหลมมาแหลมก็เอาก็เหมือน
ไม่ก็ผม
ไปอุ้มศพก่อนไปอุ้มศพมาก่อนไปอุ้มศพมาก่อนไปอุ้มศพมาก่อน
ไม่ได้
ไปแทงพี่ตั้มไปหน่อย
ไม่มันตอนแรก
แค่สองคนสองไม่พี่เบลป่ะลงมาแทง
สเต็ปโหดอ่ะ
ไอ้ผมไม่มีรถละมีรถละมีรถละ
ไปไกล
อ๋อ
เอ้ยดีกูโมดดีกูโมดพอดี เอาไปสภาเลย
เฮ้ย
ไปสภาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยงงกันงงอะไรกัน
มาฟอร์มแอคขี้อะไรกับพี่คนนี้อ่ะเอ้ย
ยาวอ่อน ยาวอ่อน
แม่ง กูมาแรงอ่ะมึงจะวัดไหมล่ะ
อ๋อ
เหี้ยแม่ง
ได้คุยดิอย่างนี้ได้คุยรี่ดิ ดูทรงแล้ว
ครับแค่นี้ไอ้แค่นี้แม่งเดี๋ยวออกแล้วครับ
ออกแล้วมาตึงทำไม
เพื่อนมาตึงเห็นบ้าไปควาย
มึงรับแรงกระแทกไม่ไหวหรอวะ หรอไอ้รับแรงกระแทกไม่เป็นหรอ
เชี่ยแม่งเดือดว่ะ
มันรับแรงกระแทกไม่เกี่ยว
เชี่ย ราคาแห่งความตายมันเกิดขึ้นละตอนเนี้ย
จี้
ได้เวลาสั่นมันอีกรอบละ มากินยาก่อนนะ
มีเรื่องวะ
ยาแก้ไออาปาเช่